ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 100,000 ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะเป็นซีรีส์สุดท้ายเกี่ยวกับการแนะนำตัวละครสายต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สายเดียวแล้วผมยังไม่ได้ทำก็คือสาย support นะครับ ก็จริงๆแล้วตัวละคร support เนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้วแทบจะตกตัวละธาตุ2ธาตุหรือบางธาตุก็เรียกว่ามีตัวเดียวมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีตัวใหม่มาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัว support ณปัจจุบันมีตัวอะไรบ้างแล้วตัวไหนที่เขานิยมกันบ้างเนาะดูกันที่หน้าจัดตัวละครกันเลยนะครับก็อย่างแรกเลยสำหรับตัวละคร support เนี่ยในเกมนี้ถือว่ามีน้อยนะครับแต่หลักๆที่เขาจะใช้กันอยู่เนี่ยจะมีกันไม่อยู่กี่ตัวมัน 3-4 ตัวหรือขั้นต่ำก็2คนนะครับก็โอเคเราจะมาเริ่มกันตามธาตุเลยนะครับเราจะเรียงตามนี้นะไฟน้ำลมแสงมืดนะครับสำหรับธาตุไฟมี support อยู่เพียงคนเดียวก็คือจีน่านะครับจีน่าเป็น support สาย Attack ก็คือ ATK เพราะว่าตอนนี้ธาตุไฟยังไม่มีตัวไหนที่เป็นพลังโจมตีด้วย Defense นะครับยังไม่มีมาเนาะถามว่าจีน่าตัวนี้เก่าไหมก็จีน่าตัวนี้ออกมาประมาณเดือน 8 เดือน 9 ของปีที่แล้วนะครับแต่ผมคาดว่าธาตุไฟตัวใหม่หรือว่าทีมไทยที่จะมาในรอบถัดไปเนี่ยน่าจะมามันต้นปีหน้านะครับเพราะว่าช่วงปลายปีช่วงนี้ให้ผมคาดเดาน่าจะเป็นช่วงของเวลาธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับตามดาวที่ขึ้นเลยนะครับก็คือปลดศูนย์ดาวหรือไม่มีอะไรเลยเนี่ยคุณก็จะมีในส่วนของ debuff หรือว่า buff พลังโจมตีธาตุไฟไหลทวนพลังชีวิตอะไรมานี้นะครับก็แน่นอนจีน่าถ้าคุณต้องการสามารถใช้งานได้เนี่ยศูนย์ดาวก็ถือว่าดีแล้วนะครับต่อจากศูนย์ดาวดีต่อมามันจะเป็นอยู่ที่2ดาวซึ่งถามว่าเกราะป้องกันนี่ดียังไงเกราะป้องกันมันจะเกี่ยวข้องกับเซตนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้คือผู้พิทักษ์เนาะพอเปิดเสร็จปั๊บผู้พิทักษ์จะมอบปริมาณ damage ให้เพื่อนในทีมให้ได้นะครับฉะนั้นก็ควรใส่ผู้พิทักษ์นะครับ3ดาวชะงักแล้วก็ damage ธาตุไฟแรงขึ้น4ดาวทะลุป้องกันเพิ่มขึ้นซึ่งอันนี้ถามว่าได้ใช้ไหมคำตอบคือบางตัวนะครับอย่างเช่นยูเซยอนใช้ทะลุป้องกันฉะนั้นจีน่าจะเหมาะสำหรับการนำไปใช้กับทีมธาตุไฟหรือบอสที่มี moveset เยอะแล้วคุณต้องการชะงักสัก3วินาทีกรณีที่คุณปลด3ดาวนะครับเพราะว่าการชะงัก3วินาทีอย่างน้อยทำให้คุณสามารถต่อ combo ได้นะอย่างเช่นกรณีของดีมอสหรือยอกมุนนะครับเขาสามารถชะงักบอสให้ได้3วิถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอย่างเช่นคุณไม่ได้กดชาเพื่อกันบอส heal อย่างเงี้ย3วินี้สามารถช่วยคุณได้นะครับเพราะว่าพอกดไปปั๊บ hunter มันจะติด cooldown อีก1วิคุณสามารถเอาชาลงมาได้พอดีสำหรับกรณีของจีน่านะครับปลดขั้นต่ำ2ดาวก็สามารถใช้งานได้แล้วถ้าอยากให้เก่งขึ้นก็ 3 4 5 ตามลำดับเนาะส่วนทักษะอาวุธนะครับเรามาดูกันที่5ดาวเนาะก็สลับ5ดาวก็คือจะฟื้นฟูพลังเวทนะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีและปริมาณ damage ของสมาชิกทั้งหมดเนี่ยสลับธาตุไฟนะครับเพิ่มขึ้น 1% stack 10 ครั้งก็คือได้ทั้งพลังโจมตี 10% และปริมาณ damage ธาตุไฟอีก 10% ถ้าคุณไม่ได้ใช้ธาตุไฟคุณก็ได้แค่พลังโจมตีไปนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น support ที่ถามว่าผมเคยใช้ไหมเคยนะแต่หลังๆคือผมไม่ได้แตะแล้วนะครับ skill กด support ของพี่ซองนะครับจีน่าจะเพิ่มพลังชีวิตของตัวเอง 2% ให้กับพี่ซองต่อเนื่อง15 วินาทีแล้วก็เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีด้วยนะก็ถือว่า เก่งนะครับ แต่ก็แน่นอนว่ามันเพิ่มเรื่อยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าระหว่างเมลินกับตัวนี้ทุกคนจะเลือกอะไรนะครับ แล้วก็มี skill หยุดชะงักด้วยก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหว 3 วินาทีนะครับ แน่นอนว่ามี cooldown ด้วยเนาะ ฉะนั้นก็หมายความว่าน่าจะกด 2 รอบติด 1 ครั้ง support ครั้งหนึ่งก็กดเอาไว้หยุดนะ แล้วกรณีที่บล็อกกำลังจะเข้าอะไรแบบนี้ชะงักก็มีประโยชน์ในบางกรณีนะครับ ไปนะครับจะเป็นในส่วนของธาตุน้ำธาตุน้ำแน่นอนธาตุน้ำก็มีอยู่ตัวเดียวเหมือนกัน นั่นก็คือน้องเหมยหลินนะครับ ก็สำหรับน้องเหมยหลินตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ว่าน้องเป็น support ที่สามารถอยู่ได้ทั้งทีม Defense และทีม Attack ฉะนั้นจะเป็นตัวละครแรก ๆ ที่ผมแนะนำให้เปิดเลย เพราะสามารถอยู่ทั้ง 2 สาย แล้วก็ตัวน้องเนี่ยสามารถลบเกราะขาวคือเกราะลักษณะแบบนี้ได้นะครับ น้องสามารถลบได้ซึ่งในเกมนี้มีลบได้อยู่ 2 ตัว ก็คือฮวังดกซูครับที่กลายเป็นเงากรีดในส่วนของมังฮวา ก็คือคนที่มีเรื่องกับพี่สองในช่วงแรกที่พี่แกไปตบพี่ชายเขาอะเนาะส่วนสำหรับเมลินเนี่ยจะเป็นตัวที่ 2 ซึ่งเป็น support นะครับแน่นอนว่าน้องก็จะเป็น support ก็จะ heal เลือดได้ด้วย ก็สำหรับเกมนี้ผมลืมบอกไป support บางตัวค่อยๆ heal นะครับคือ heal ครั้งละ 350 หน่วยแต่ heal 10 ครั้งกับบางตัว heal ทีเดียวตุ้มนะครับก็สำหรับเมลินจะเป็น heal ทีเดียวเนาะก็โอเคเรามาดูกันที่ทักษะอาวุธก่อนนะครับทักษะอาวุธเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage สูงสุด แต่อันนี้คุณจะต้องมีพลังชีวิตของเหมยหลินนะซึ่งถามว่าควรมีเท่าไหร่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนหลายๆ คนจะบอกว่าควรเกิน 42,000หรือ 45,000 อะไรมานี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ผมดันแค่พลังชีวิตผมเนี่ยขึ้นเกิน 50,000 ก็โอเคแล้วนะครับ โอเค เรามาดูทักษะการปลดดาวกันก่อนเลยนะครับก่อนปลดดาวเราดู skill ที่ก่อนแล้วกัน เมลินในส่วนของทักษะ Core Attack นะครับ damage แรงขึ้นให้ได้ก็หมายความว่าตัวไหนที่เป็น Core Attack ก็เพิ่มได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นชาแฮอิน หรือว่าจะเป็นน้องซูฮาหรือว่าจะใช้ไปกับธนูไฟของพี่ซองอะไรได้หมดนะครับแล้วก็สามารถลบเกราะขาวได้ตามนี้นะครับ เมื่อเข้าเป้าจะลบเกราะป้องกันของเป้าหมาย ก็คือต่อให้มี100เกราะครับมันลบออกไปเลย คือมันลบทิ้งไปเลยนะครับง่ายๆ ส่วนทักษะ skill support ก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีและ damage ที่ได้รับลดลง 16%นาน 16 วิเนาะโอเค ulti ก็ 888 นะครับ ไม่ใช่ไปพนันนะ ถ้าคุณปลด0ดาวนะครับ อันนี้คือศัตรูเนี่ยจะได้รับปริมาณ damage ธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 8%แล้วก็บายเหมียวอันนี้จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกัน 16%เรียกว่า 16%ไม่ได้สิ ต้องเรียกว่า 16 วิแต่ stack 3 ครั้ง 8 3 24 นะครับ ก็ 3 ครั้งก็อยู่ได้ 16 วิก็เท่ากับว่าอยู่ได้ 1 turn นะครับ ก็คือสลับไปสลับมามันไม่หมดหรอก ถ้าคุณไม่ได้ยืนค้างนานหรือว่าปล่อย auto นะครับ ฉะนั้นนี้ก็ผมบอกแหละ มันสามารถอยู่ได้ทั้ง Defense และ Attack เพราะทักษะนี้นะครับ ทักษะ1ดาวก็จะเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage core attack ให้ 32%ส่วนอันนี้ก็ถือว่าลดปริมาณ damage ให้ได้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ไม่ผลกับซองนะ 2 ดาวคือเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ จะแบ่งเป็น 8 8 ก็คือ 8 แรกคือ base นะครับ และ 8 อีก 2 จะได้กรณีที่คุณเป็นธาตุน้ำ ถ้าคุณไม่ใช่ธาตุน้ำคุณจะได้แค่ 8 แรกนะครับ ส่วน 3 ดาวเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ power gauge การฟื้นฟูในทีมให้ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองและในทีมนะครับ ส่วน 5 ดาวจะเป็นในส่วนเพิ่มเอฟเฟกจากตอนแรกที่เป็น 888 จะกลายเป็น 16 16 16 นะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืม นะว่าเมยหลินเป็นตัวละครที่อยู่ทั้งสองทีมเลย ไม่ว่าจะเป็น Attack และ Defense ตามทักษะใบเหมียวเนาะต่อไปเป็นคิวของน้องฮันเซมีธาตุลมนะครับก็สำหรับน้องฮันเซมีตอนนี้สำหรับใครที่ต้องการจะปั้นนะครับคิดดีๆก่อนนะเพราะอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าจะมีในส่วนของ Defense ตัวใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นสาย debuff หรือว่า buff นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นของน้องซองจินอาร์ What If ก็คือเกมประกาศมาแล้วนะครับคือต่อให้ไม่ประกาศเนี่ยถ้าคุณดู Sneak Peek เนี่ยมันจะมี keyword อยู่ก็คือ wind นะครับผมน่าจะอ่าน wind หรือ win นะอาจจะ win ก็ได้นะครับก็จะเป็นสายธาตุลมมาเนาะก็เขาบอกมาแล้ว ก็ถือว่าข้อมูลตรงไม่ใช่มืดนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมคาดการณ์ว่าอัปเดตถัดไปที่จะมาถึงน้องซองจินอาจะมาพร้อมกับตู้ rerun ของเรนนาร์ดนะครับจากนั้นก็จะต่อด้วยของโกโตะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมคาดเดานะครับโอเคสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใครที่กำลังจะปั้นก็คิดดีๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามาแทนเนาะต้องดีกว่าแน่นอนแหละเนาะสำหรับทักษะปลดดาวหรือว่าอาวุธนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์ปริมาณ damage ได้รับเพิ่มขึ้น 5%กรณีที่ศัตรูโดน skill ฮันเซมีนะครับก็อันนี้มันเพิ่มตามทักษะเลเวลอาวุธก็ถ้าปลดน้อยก็ลดลงไปตามลำดับนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นทักษะก็ถามว่าฮันเซมีมีปัญหาตรงไหนก็ปัญหาเพราะว่า skill 2มัน cooldown 30 วินะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะ 1 2 แล้วสวิตช์ออกได้เลย คุณจะติดก็คือสมมติว่าคุณใช้ 1 2 นี้ไปแล้วนะครับแล้วคุณวนมารอบ2เนี่ย skill 1เนี่ยมันจะกดได้นะครับแต่ skill 2กดไม่ได้ คือคุณต้องกด 1 เสร็จปั๊บคุณต้องกดตีธรรมดาอีก 3 ครั้งเพื่อให้กด call attack เพื่อสามารถสลับตัวออกไปได้ อันนี้เป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งถามว่าฮันเซมีออกมาทำไมฮันเซมีออกมาแก้ไขตอนที่มิริออกมานะครับ เพราะมิริเป็นตัวละครแรกที่เป็นการเปิดร่างแล้วจะทำการใช้ skill ได้แรงขึ้น แต่ข้อเสียคืออะไรครับดูด mana ใช่ครับฮันเซมีออกมาป้องกันในส่วนของการดูด mana นั่นเองก็คือมันช่วยเพิ่มในส่วนของพลังเวทนะครับ อันนี้คือข้อดี แต่แน่นอนว่าน้องมีข้อเสียคือ skill 2 cooldown มันนานไปหน่อยนะครับ skill support ก็จะฟื้นฟูในส่วนของพลังชีวิต แล้วก็จะลบ debuff ในตัวให้ได้นะครับ ตามที่เขาเขียนบอกกันนะจะขจัดขีดอันตราย แล้วก็เอฟเฟกต์อาณาเขตนะครับจะเพิ่มฟื้นฟู mana ด้วยนะ ได้รับเกราะป้องกัน ส่วนทักษะการปลดดาวนะครับ อันนี้ก็ เพิ่มในส่วนของ skill ทั่วไปอะไรต่างๆ แก่ธาตุลมแน่นอนได้แค่ธาตุลมนะครับ ก็แน่นอนตรงนี้ ถ้าต้องการปลดขั้นต่ำผมจะแนะนำอยู่ที่ 1 ดาวและ 4 ดาวตามลำดับนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้ผมจะบอกโจ๊กเล็กๆน้อยๆให้ละกันนะครับ ตอนที่เรนนาร์ดเข้ามาเกมได้มีการปรับนิดหน่อยก็คือจากตอนแรกที่มันมีแค่พลังโจมตีเขาปรับให้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาอีก 10%นะครับ แต่แน่นอนอันนี้เป็น skill ulti ก็คือพฤกษาผสานคืออันนี้นะครับ Rip of Light อันเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ก็คือถ้าคุณไม่กด ulti พลังป้องกันไม่เพิ่ม หมายความว่ามันจะเพิ่มแค่ปริมาณ damage แล้วก็อัตราคี damage คีอะไรมานี้นะครับ ไม่ได้เพิ่ม defense เลย นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมซองจินอาถึงออกมาแทนตัวนี้นะครับ ฉะนั้นก็ใครที่กำลังจะปั้นแนะนำว่าคิดดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะได้ปั้นตัวใหม่แล้วเนาะสำหรับทักษะของมินนะครับ เรามาดูกันที่ทักษะอาวุธกันก่อน ทักษะอาวุธก็คือจะเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage ที่สมาชิกท่าเพิ่มให้ 12%ถึงตนเองด้วยนะครับ อันนี้ก็พอจากสวัสดิ์มันคือ ulti นะครับ ulti อันนี้มันจะต้อง ได้จากพรางตานะครับพรางตาจะปรับใช้เอฟเฟกต์ damage critical ให้เพื่อนในทีมด้วยซึ่งถามว่ามันคำนวณยังไงก็ตามที่เขาเขียนไว้นะครับ critical เพิ่มขึ้นจำนวน 40% จากสัดส่วนเกิน ผมไม่แน่ใจว่าสัดส่วนเกินมันคิดเท่าไหร่นะครับเกมไม่เคยบอกว่าสัดส่วนเกินมาตรฐานเท่าไหร่เลยไม่เคยบอกนะครับโอเคต่อไปก็คือ skill 2จะมีในส่วนของสถานะ debuff นะครับแล้วก็พรางตาลงทัณฑ์จะเพิ่มขึ้นจาก 5% เป็น 15 นะครับซึ่งพรางตาเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะ1ดาวเพิ่มในส่วนของทักษะการหิวนะครับก็ตรงนี้ถ้าคุณอยู่ในพรางตา damage monster รับเพิ่มขึ้น 15% skill กด support ฟื้นฟู 10 วินะครับเพิ่มขึ้น 1% แล้วก็ลงทัณฑ์ 15% ก็พรางตาก็ตามนี้นะครับเมื่อใช้ทัณฑ์สวรรค์หรือ Take In ก็คือ Quick Time Event นั่นแหละคือสลับตัวละครเข้ากับสลับตัวละครออกนะครับพรางตาจะทำให้เราเนี่ยได้รับปริมาณ damage ลดลง 50% แล้วก็อัปเกรด skill บางอย่างเช่น skill 2จาก 5 เป็น 15 skill 1ที่เพิ่มในส่วนของ damage critical เพิ่มเติมให้จาก base พื้นฐานของมินนะครับแน่นอนตรงนี้ถ้าคุณโดนโจมตีมันจะยกเลิกนะครับก็ง่ายๆก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็น skill หายตัวส่วนใหญ่ถ้าอิงตามอนิเมะถ้าไม่ใช่แบบว่าสายรอบฆ่านะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าสาย healer โดนตีนะครับยังไงซักพรางตาเขาหลุดแน่นอนนะครับเพราะว่ายังโฟกัสเขาก็ต้องอยู่ที่การ buff เพื่อนแล้วก็ซ่อนตัวเองเพราะว่าในเวลาอยู่ในสนามรบของจริงนะครับคุณก็น่าจะรู้กันแหละว่าสิ่งแรกที่เราควรตัดก่อนไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะครับตัด healer ครับตัด support ครับตัดหมอครับจบเลยครับแค่นั้นเลยมันหลักการคล้ายๆกันนะครับสำหรับการปลด1ดาวอัตรา critical และ damage critical ขึ้นทั้งทีม 12% อันนี้คือขอให้คุณใส่ลงไปในทีมนะครับมันเพิ่มเลยไม่ว่าจะเป็นของพี่ซองหรืออะไรต่างๆมันเพิ่มเลย 12% ถามว่า 12% มีประโยชน์ไหมก็ผมชอบใส่มินลงไปมากกว่าอิสลานะครับเพราะว่าผมชอบอัตรา cri กับ damage cri ผมไม่ได้เอาปริมาณ damage รู้สึกว่าอัตรา cri มีประโยชน์กว่าย้ำว่าในมุมมองผมนะครับ2ดาวเพิ่มพลังชีวิต 8% 3 ดาวประกายแสงก็คือตัวนี้เนี่ยจะฟื้นฟูทั้งทีมจากตอนแรก 1% กลายเป็น 2% มันดูเก่าแหละมันดูไม่ค่อยดีแต่เข้าใจนะมินมยองกูเป็น support ตัวแรกของเกมที่มาตอนเปิดเกมนะครับ4ดาว power gauge แล้วเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็5ดาวไม่ใช่ที่พอจากสวรรค์เนี่ย skill ultimate ครั้งถัดไปของสมาชิกทีมที่พลังต่อสู้สูงสุดเพิ่มขึ้น 50% สูงสุดก็คือค่า CP ครับค่าตรงนี้เนี่ยพลังต่อสู้ตรงนี้นะครับสูงสุดซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วย้ำนะโดยเฉลี่ยถ้าคุณจัดเซตถูกดันพลังถูกนะครับสายโจมตีพลังมันจะสูงสุดอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแน่นอนตรงนี้มีมยองกูขั้นต่ำผมแนะนำที่1ดาวแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นน้องถูกลืมก็คือน้องอาคาริน้องถามว่าทำไมถึงเรียกว่าน้องถูกลืมก็คืออาคารินะครับเป็นตัวละครที่มาประจำเดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่เชื่อหรือไม่ว่าแทบไม่มีใครหยิบน้องมาเลยนะครับถ้าไม่ใช่การแข่งขันมังกรหรือการปั่นคะแนนเราแทบไม่ได้เจอน้องเลยนะครับในการจัดทีมอะไรต่างๆก็ถือว่าผมเรียกว่าเป็นตัวถูกลืมแล้วกันนะเพราะว่าตั้งแต่ผมเปิดน้องมา5ดาวนะครับผมพูดไปก่อนเลยนะผมหยิบน้องมาใช้ไม่เกิน30รอบนะครับย้ำว่าตั้งแต่เปิดน้องมาเลยนะธันวาถึงตอนนี้นะครับผ่านมาแล้ว7เดือนถึง8เดือนได้ผมหยิบน้องไปถึง30ครั้งนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าหลายๆคนแทบไม่ได้ใช้เลยอันนี้คือมุมมองผมนะครับโอเคทักษะอาวุธก็ เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็สะท้อนแสงคือเพิ่มปริมาณ damage ธาตุแสงเพิ่มขึ้น 8% ทั้งทีมนาน 8 วิซึ่ง 8 วิโคตรสั้นย้ำว่าโคตรสั้นเลยนะ เพราะว่ากว่าที่อาคาริจะสามารถกด skill เพื่อสวิตช์ตัวละครได้อาคาริเป็นตัวละครที่ moveset ช้ามากนะครับคือระยะเวลา buff ก็ค่อนข้างจะสั้นเนื่องจากเป็นตัวเก่า 2 ก็คือโจมตีช้าทำให้ในการสลับตัวละครมันช้านะครับคือประธานก็ช้าแล้วส่วนหนึ่งอาคาริก็ช้าแล้วส่วนหนึ่งก็คือถ้าคุณดูคลิปตามนี้นะครับคลิปรีวิวมิยอนคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องคิดตลอดเวลาเลยเพื่อเป็นการป้องกัน debuff หลุดนะครับเพราะว่า 8 วิกว่าคุณจะสลับออกเนี่ยมันอยู่ได้ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับสมมติว่าคุณติด 8 วิแล้วกันนะคุณติด 8 วิคุณสลับออกไปปั๊บต่อจากสลับนะครับคุณจะมีระยะเวลาอยู่มาสัก 3-4 วินี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเคดูที่ทักษะอาวุธกันก่อนเลยเนาะก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนทักษะต่างๆตรงนี้ก็เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สะท้อนแสงนะครับอันนี้สะท้อนแสงมันจะอยู่ถาวรฉะนั้นเอฟเฟกต์อาวุธย้ำนะครับเอฟเฟกต์อาวุธผมไม่แน่ใจมันอยู่ 8 วิหรืออยู่ค้างตลอดเวลาตรงนี้หลายคนสามารถตอบได้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าอยู่ไม่ตลอดเวลานะผมเลยคิดว่า 8 วิดูสั้นนะครับผมผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะตัวละครผมไม่ได้ใช้จริงๆผมรู้สึกว่าทักษะอาคาริค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครสาย support นะสำหรับ skill Quick Time Event หรือสลับตัวละครนะครับก็เพลิงศักดิ์สิทธิ์เพิ่มปริมาณธาตุแสงเพิ่มขึ้น 1% stack 10 ครั้งอันนี้จะเกี่ยวกับการเก็บ stack เพื่อขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ทักษะการปลดดาวก็รุ่งโรจน์นะครับหรือว่าทักษะการกด support ผมพูดผิดนะครับรุ่งโรจน์อันนี้คือจะเพิ่มปริมาณ damage ซ้ำขึ้น 8% ทุกอย่าง 888 ระยะเวลา 24 วิอันเนี้ยดูนานผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมไม่เอา 24 วิอันเนี้ยหรือสัก 15 วิก็ได้ให้ skill ทั่วไปนะครับให้น้องแค่ 8 วิ 15 วิบ้างมันดูสั้นนะเนาะสำหรับทักษะการปลด ulti นะครับอันนี้ก็คือสุริยปราคาวงแหวนอันนี้จะเกิดจากกรณีที่สุริยะตรงนี้นะครับ stack ครบ 10 ครั้งเพลิงศักดิ์สิทธิ์มันจะกลายเป็นในส่วนของสุริยะคาดวงแหวนก็คือเพิ่มปริมาณ damage ธาตุแสง 24 ครั้งนะครับแล้วก็เมื่อหมดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเกิดเพลิงศักดิ์สิทธิ์แต่เพลิงศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่เริ่มต้นจาก0นะเราจะเริ่มต้นจาก5นะครับเราก็สามารถเก็บได้ไวขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วก็รุ่งโรจน์ก็เป็น 888 เหมือนกันเนาะสำหรับทักษะการปลดดาวนะครับอันนี้คืออาคาริจะมีทักษะคือน้องสามารถหมดสติได้ด้วยนะครับคือกด skill คือ dash ระหว่างใช้ skill ทำให้มันติดสตาร์นะหมดสติได้แต่ใช้ค่อนข้างยากครับเรียกว่ามีเหมือนไม่มีดีกว่านะขนาดผมลองใช้แล้วก็ถือว่าติดยากนะครับแล้วก็ทุก skill จะสามารถเพิ่มในส่วนของทักษะเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้คือเพิ่มปริมาณ damage แน่นอน stack ครบ10 ครั้งมันจะกลายเป็นในส่วนของสุริยคาตนะครับ1ดาวอัปเกรดเอฟเฟกจากตอนแรกที่มันจะได้ทีละ1ครั้งสำหรับเพลิงศักดิ์สิทธิ์มันจะกลายเป็น3ครั้งนะครับแล้วก็สะท้อนแสงฟื้นฟู power gauge ปริมาณ damage ได้รับเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทักษะ2ดาวเพิ่มพลังชีวิตเอฟเฟกต์เกราะป้องกันอันนี้ก็จะเกี่ยวกับคอนซิลเหมือนกันนะครับ ทักษะ3ดาวก็จะอัปเกรดจากตอนแรกที่เป็น1จุดอันนี้ข้ามไปนะครับต่อไปคือสุริยคาตจะเพิ่มปริมาณ damage ธาตุแสง 20% จากตอนแรกที่เพิ่มแค่ 12% เพิ่มมา 8% อันนี้ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่แต่แน่นอนน้องมีข้อเสียเยอะเกินไปนะครับสำหรับทักษะ4ดาวอันนี้เพิ่งโดนแก้มานะครับก็คือปริมาณ damage ธาตุแสงของทีมเพิ่มขึ้น 5% ต่อ1คน3คนก็15นะครับแล้วก็พลังป้องกันสมาชิกในทีมป้องกันสูงสุดเพิ่มขึ้น 10% ผมมองว่าสั้นไปอ่ะคือถ้าตัวอื่นมันเพิ่มเป็นแบบว่า stack ตามตัวครับ1ตัวเพิ่ม7 2ตัวเพิ่มอีก7 3ตัวเพิ่มอีก7อย่างเงี้ยอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับแค่พอใช้งานเพื่อรอ support ตัวใหม่นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนนะต่อไปเป็นทักษะ5ดาวนะครับอัปเกรดรุ่งโรจน์จากตอนแรกที่เป็น888จะกลายเป็น16 16 16เพิ่มอีกเท่าตัวแต่แน่นอนครับน้องเป็นตัวละครที่ถูกลืมฉะนั้นก็ถือว่าใครจะเปิดคิดดีๆนะครับต่อไปนะครับจะเป็น support ขวัญใจมหาชนรองจากเหมยหลินที่ถูกใส่เข้าไปในทีมนะครับคือเหมยหลินกับอิสลาเนี่ยแทบจะเป็นตัวละคร support ที่หลายๆคนพกนะครับไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งหรือบางคนก็พกทั้งคู่นะครับมันอยู่ที่บุคคลฉะนั้นก็ตามแต่ความชอบนะครับทักษะการปลดอาวุธก็คือพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4% แล้วก็พลังป้องกันในทีมเพิ่มขึ้น 4% ต่อธาตุมืด1คนก็3ตัว42ครับผมแล้วก็ cooldown ulti ลดลง 20% อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอิสลากด ulti ได้ไวนะครับเพราะอาวุธมันลดนะเนาะส่วนหนึ่ง ต่อไปเป็นทักษะ Call Attack นะครับก็คืออันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ปลด3ดาวมันจะเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Strength The Magician แล้วก็ Wind of Fortune อันนี้ถ้าคุณไม่ได้ปลดนะครับมันสุ่มจนกว่าคุณจะปลด3ดาวมันถึงจะเปิดครบ3ไพ่นะครับต่อไปจะเป็นใน2ทักษะ Q ก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามพลังป้องกันนะครับส่วนจะเป็นทักษะ2หรือว่าทักษะ E นะครับอันนี้ผมสลับกันหน่อยนะจะเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage ธาตุมืด 5% นาน10วินะครับอันนี้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะทักษะน้องตัวนี้คือเหมาะสำหรับธาตุมืดสุดๆเลยนะแต่นอกธาตุมืดเดี๋ยวก็น่าจะมีมาใหม่นะครับธาตุมืดค่อนข้างจะเก่าแล้วระดับหนึ่งอะเนาะส่วนต่อไปก็เป็น skill support นะครับก็อันนี้แน่นอนจะเปิดใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าคุณปลด3ดาวมันก็จะเปิดทั้งหมดอยู่ดีต่อไปคือทับอีเวนต์นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าคุณต้องการใช้งานคุณจะต้องปลดขั้นต่ำ3ดาวตามที่บอกนะครับตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้เนาะ ส่วน skill ulti นะครับของอิสลาจะมีเปิด2รูปแบบก็คือไพ่เอียงซ้ายกับไพ่เอียงขวาเดี๋ยวขึ้นให้นะครับถ้าคุณสังเกตดูดีมันจะมี2รูปแบบถามว่าจะทำให้ไพ่เอียงขวาและเอียงซ้ายยังไงสมมุติว่าคุณมีในส่วนของ skill ulti เต็มนะครับสมมติว่า ulti เต็มตอนนี้คุณอยู่ขวาแต่ถ้าคุณกด skill หนึ่งมันจะอยู่ซ้ายถ้า skill คุณอยู่ซ้ายเสร็จปั๊บกด skill ขวามันจะกลับไปขวานะครับโอเคผมจะขึ้นภาพให้หรือว่าวิดีโอให้ง่ายๆตามนี้
그들에게 불행을
ก็หลักๆง่ายๆก็คือดูก่อนว่าไพ่อยู่ฝั่งไหนนะครับเพราะว่ามันมี2ฝั่งก็คือไพ่ฝั่งสวรรค์ก็คือจะเพิ่มในส่วนของฟื้นฟูพลังชีวิตกับไพ่ส่วนขวาน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Death นะครับมันจะเพิ่มในส่วน status ปริมาณ damage แล้วก็เพิ่มในส่วนของปริมาณ damage เพิ่มเติมอย่างนี้ก็ก่อนกดดูกันด้วยนะครับแล้วก็เวลากด ulti แอนิเมชันก็ต่างกันด้วยนะตรงนี้ก็อย่าลืมดูนะครับ
모두에게 희망이 오리라. 운명은 볼 수 없어.
ทักษะการปลดดาวคือถ้าโจมตี 3 ครั้งเนี่ยจะฟื้นฟู power gauge 100%นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถามว่าเก่งไหม เก่งนะครับ น้องสามารถที่จะแบบแป๊บเดียวแล้วกด ulti ได้คือวนทุกรอบกดได้ทุกรอบนะครับ ง่ายๆเลยของน้อง ต่อไปเป็นทักษะ 1 ดาวนะครับดวงดาวแห่งความตายคือจะฟื้นฟู power gauge ให้ในคอในทีมสล็อตที่2สล็อตที่ 2 คือตัว support นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าคุณไม่เอาอิสระใส่ตัวที่2 skill ตรงนี้มันจะไปติดตัวอื่นนะครับ ตรงนี้นะให้ใส่ตัวที่2เนาะแล้วก็เพิ่มในส่วนของลด cooldown ultimate ลดลง 20%จากตอนแรกที่ cooldown อยู่ที่ 45 ก็จะเหลือที่ 25 วินะครับ ตรงนี้ก็วน 1 รอบ cooldown หายพอดีนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาคือคุณอาจจะกดแล้ว power gauge ไม่เต็มก็ได้ถ้าคุณไม่รู้วิธีการเล่นนะครับ ก็ตรงนี้ The Town จะอัปเกรดจากตอนแรกที่เป็น 5 กับ 10 ก็คือ 5% 10 วิ มันจะกลายเป็น 10% 16 วินะครับ แล้วก็ 2 คือความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ต้านทานเอฟเฟกต์ลดความเร็วแก่ทั้งทีม ป้องกันเพิ่มขึ้น 5%ทั้งทีมก็ลดความเร็ววันนี้มันออกมาช่วงที่เป็นบาลันนะครับ เพราะว่าตัวละครถ้าเมื่อตัวนี้มันออกมาช่วงบาลันเขาก็เลยออกมาขายเนาะ ส่วนต่อไปเป็นทักษะ 3 ดาวนะครับ ไม่ใช่ skill ดวงชะตาหรือผ่าสวรรค์คือพวกนี้นะครับ 1 2 3 ครับเนี่ยจากตอนแรกที่มันจะเปิดแค่อันไหนอันหนึ่งนะครับ มันจะเปิดทั้งหมดเลย ผมถึงบอกว่ามันต้องปลด 3 ดาวนะครับ ก็ถือว่าไกลแต่ก็ถือว่าแลกกันได้เนาะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น 4 ดาวนะครับ ปริมาณ damage ธาตุมืดเพิ่มขึ้นตามสมาชิกทีม 3%แล้วก็ลดลงนะครับ ก็ 1 คน 3% 3 คนก็ 9%เนาะ ส่วน 5 ดาวอัปเกรดเอฟเฟกต์ World กับ Death นะครับ World ก็คือฝั่งซ้าย Death คือฝั่งขวา จากตอนแรกนะครับที่เป็น 15 15 แล้วก็ 62 จะกลายเป็นในส่วนของ 25 25 12 32 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าปริมาณ damage จะแรงขึ้น แล้วก็ส่วนของ Death เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของผู้นำแห่งความตายคือตรงนี้นะครับ ปริมาณ damage สร้างเพิ่มขึ้น 0.2%ต่ออัตราการลดลงพลังชีวิตของเป้าหมายนะครับ ก็อันนี้คือยิ่งเป้าหมายพลังชีวิตน้อยเท่าไหร่ ปริมาณ damage ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มังกรมาคำนวณยังไงอะเนาะ ส่วนสลับต่อไปคือ Death อันนี้นะครับ มันจะคำนวณแปลกๆหน่อยนะ คือ status ปริมาณ damage เพิ่ม 12%ของอัตราปริมาณ damage อิสลาทั้งทีมนะครับ ก็ตรงนี้ มันเพิ่มได้ตามปริมาณ damage ก็ตรงนี้ถ้าใครเคยสังเกตนะครับว่าใครก็ตามที่เล่นอิสลานะครับเขาจะยัดปริมาณ damage เยอะๆ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มให้ในทีมนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจมาคำนวณยังไง แต่ผมเคยคำนวณไว้อยู่นะครับว่าถ้าปริมาณ damage เพิ่มขึ้นอิสลาประมาณ 50%เนี่ย มันจะ buff ให้เพื่อนในทีมได้อีก 6%นะครับ ก็คือตรงนี้จะเพิ่มขึ้น 6%ให้ในทีม แล้วมันจะบวกต่อกับทักษะตรงนี้อีก 12 รวมกันเป็น 18 นะครับ แน่นอนตอนนี้ในเกมตอนนี้ผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเพิ่มได้ไม่เกิน 55-56 นะครับ เอาอย่างหรูนะเกิน 40 เกิน 45 ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแนะนำว่าให้หาคอร์สแขกหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เน้นบวกในส่วนของปริมาณ damage นะครับ จะดีที่สุดแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอิสลาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์รีวิวเนาะก็อาจจะดูนานหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ผมติดปลูกผักเนาะก็โอเคครับสำหรับตัวละคร support ที่ผมจะแนะนำที่สุดที่ผมใช้แบบประจำเลยก็คือการจัดทีม 3 ตัวนะครับสำหรับผมนะ 1 ตัวแรกจะเป็นเบรกที่ปรับตามสถานะบอสแพ้นะครับเช่นบอสแพ้น้ำก็เอาซอรินไปบอสแพ้ลมก็เอาโกโตะไปมานี้นะครับส่วนอีก 2 ช่องปกติแล้วผมจะพกเป็น มินกับเหมย แต่ถ้าผมต้องการเล่นจบเกมไวหรือ boost damage มันจะกลายเป็นเหมยกับอิสลานะครับ ก็หลักๆมันก็สลับกันอยู่แค่นี้แหละ คือเหมยมันจะอยู่ตลอดเวลาเลย ส่วนอิสลากับมิน อันนี้อยู่ที่บุคคลนะครับ บางคนก็ใช้มิน บางคนก็ใช้อิสลาฉะนั้นตรงนี้ก็ตามแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับโอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ